คุณแชมป์คุณอย่าเพิ่งคลานดิ <laughs> คุณใจเย็นดิ คุณรีบคลานจังวะ ว้าว ลึกลับมาก เฮ้ย มันแสงมัน ให้มันได้อย่างนี้ดิครับ โอ้
ตอนนี้ทะลุมิติมาแล้ว เอาไงจะขึ้นอีกไหมพี่หรือว่าจะพอแค่นี้
นี่ไงเขาไปแล้วเว้ยเขาไปแล้วเว้ย
ไปเว้ย ขึ้นเว้ยไป
เขาไปเว้ย
เจอกันข้างล่างนะ
<laughs>
ตรงนั้นมีอะไร
คือคือไม่มีคือจะไม่ไปแล้ว
มึงไม่มีกูจะกลับแล้วนะ มีอะไรตรงนั้นอ่ะ
มีวิว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ได้ห้าแปด
สามสิบแปด สามสิบเก้า
สี่ ทำไมไม่ได้สามสิบผมได้ห้าสิบอ่ะแล้วผมถึงไหนเนี่ย
Hello สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างนะฮะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ประมาณ ยี่สิบ นาที ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเกมถูไถไบเกอร์ มาออกทริปเที่ยวบึงกาฬด้วยกัน เมื่อเช้าไปหินสามวานมาแล้ว ตอนนี้ผมอยู่สะพานหิน กำลังจะไปวัดภูทอก อีกหนึ่งสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากๆของบึงกาฬ หลายคนคงรู้จักนะ ลักษณะของเขาจะเป็นภูเขาหินทรายแดงนะครับ แล้วก็มีการสร้างทางเดิน รอบภูเขาติดริมผา วนเป็นชั้นๆไปนะฮะ มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น วิวที่มองจากทางเดินริมหน้าผาก็จะสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้ดูวิวข้างทางทางออกจากสะพานหินก่อนนะครับ เราเข้าออกกันคนละทางนะ ทางเข้าก็วิวแบบนี้แหละ วิวสวยแบบนี้เลย แต่พื้นไอ้ถนนมันเป็นพื้นดิน ออกทางนี้ขี่ง่ายกว่าเยอะ ไม่กี่นาทีเราก็มาเจอถนนหลัก ถนนเรียกว่าถนนหลักคงไม่ได้ เป็นถนนลาดยาง ผ่านหมู่บ้าน คือ คือออกจากสวนยางมาแล้วนะ แล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆตาม จี พี เอส ไปครับ เดี๋ยวเราก็ถึงวัดภูทอก ช่วงใกล้ๆก็ ถนนจริงๆก็เป็นถนนเลนสวนเหมือนเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่ามันดูกว้างกว่า เพราะว่าไหลทางมันกว้างนะครับ ตรงนี้แอบมีมีหลงมีงงนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็ตาม จี พี เอส มาจนถึงลานจอดรถของวัดภูทอกจนได้นะฮะ โอเคครับ เรากำลัง จะเดินไป ขึ้น ภูทอกนะฮะ ทางขึ้นชั้นที่ห้าชั้นที่หก อะไรอ่ะ เนื่องจากวันนี้เราตั้งใจจะลุยฝน แต่ละคนก็ใส่ชุดที่คิดว่าเปียกได้ มันก็จะเป็นกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะอะไรประเภทนี้นะฮะ แต่ภูทอกเขามีป้ายติดไว้ว่าเขาไม่อยากให้ใส่กางเกงขาสั้น เขาบอกเขาเป็นสถานปฏิบัติธรรม กรุณาแต่งกายให้มิดชิด เขาขอความร่วมมือมา พวกเราก็เลยเดินกลับไปเปลี่ยนชุดตามที่เขาขอความร่วมมือ โอเคครับ เทคสองครับ เราจะขึ้น ภูทอกนะฮะ ไปครับ
สั้นตอนนี้มิดชิด <laughs> มิดเลย
ฝน ฝนมันตกนะอ่ะ ทางขึ้น เป็นเยี่ยงนี้ เกมบอกว่าเจ็ดชั้นใช่ไหม
เหนื่อยแล้วง่วงแล้วด้วย
<laughs> ปิดเวลาห้าโมงนะครับ ภูทอก ลักษณะเขาจะเป็นภูเขาหินทรายแดง แล้วก็มีการทำทางเดินล้อมรอบภูเขาเป็นชั้นๆไป มีทั้งหมดเจ็ดชั้น แต่ว่า ชั้นที่เจ็ดจะเป็นป่าด้านบน คือนึกภาพว่าหกชั้นน่ะจะเป็นการเดินวนรอบภูเขานะครับ แต่ชั้นที่เจ็ดอ่ะจะเป็นการเดินอยู่บนดาดฟ้าของภูเขา เอาตรงๆคือมันไม่มีอะไรไม่ต้องขึ้นไปก็ได้ ระยะทางจาก ลานจอดรถ ขึ้นไปถึงชั้นเจ็ดเดินไปจนสุด แล้วก็เดินกลับลงมา จะอยู่ที่ประมาณสี่กิโลเมตร บันได และบันไดบันไดบันได คุณแชมป์คุณอย่าเพิ่งคลานดิ <laughs> คุณใจเย็นดิ คุณรีบคลานจังวะ เขามีป้ายว่าให้เรา เจริญมรณสตินะครับ ตายแน่ ตายแน่ <laughs> ตายแน่ นี่เพิ่งถึงชั้นที่สองนะ ขึ้นได้สองทางนะครับ จากตรงนี้ ครับผม
ตามชอบเลยครับเลือกยังไงก็วนมาที่เดิม
ครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ การเดินป่าเดินขึ้นเขา หรือเดินเที่ยวชมสถานที่ทำนองทำนองนี้ แต่ละคนมีมาตรฐานคำว่าเหนื่อยไม่เท่ากันเลยนะฮะ เปรียบเทียบกันยากมาก ถ้าใช้มาตรฐานผมที่นี่ความเหนื่อยระดับสองดาวเต็มห้า ผมไม่ได้ถือขวดน้ำมานะครับ ไม่ได้กินน้ำเลยตลอดการเดินสองชั่วโมง เพราะว่าอันนี้เดินเที่ยวไม่ได้แบกเป้ สบายกว่าเดินป่าเยอะพอสมควร แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองน่าจะหิวน้ำบ่อย ก็พกน้ำขวดเล็กๆมาก็พอนะครับ ที่นี่จะมีแท้งน้ำอยู่ระหว่างทางค่อนข้างเยอะ เขาว่าเป็นน้ำฝนดื่มได้ หนึ่งกิโลแล้ว หรอ ไม่ใช่นี่ แค่สองร้อยเมตรเองอะไรวะ แล้วทำไมมันสั่นเตือน สวยจนอยากถ่ายรูปเลย <laughs> พี่บอก สวยไม่สวยไม่รู้ไม่ดูแล้ว <laughs> ดู ดูไม่ไหวแล้ว ว้าว ลึกลับมาก เฮ้ย มันแสงมัน ให้มันได้อย่างนี้ดิครับ โอ้
เราได้ทะลุมิติมาแล้ว
สุดยอด
ไม่ได้กลิ่นขี้ค้างคาวแสดงว่ามีค้างคาว ไม่ไม่เราเลือกขึ้นได้ แต่ว่าถ้าแบบวิวสวยๆจะอยู่ชั้นสี่นั่นแหละ เนี่ยถึงแล้วเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ไม่รู้ว่านี่ยังไกลไหม
อีกนิดเดียว
มันก็จะเป็นมันก็เดินดู ในรอบเขาเลย
อีกนิดเดียวก็เป็นลมแล้ว <laughs> ฉันเกือบไปไหนไม่รู้แล้วเมื่อกี้
มีถ้าถามว่าเอาของขึ้นมายังไงนี่เขามีรอกดึงขึ้นมาจากด้านล่างด้วย
อ๋อ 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 ที่นี่ชั้นหนึ่ง สอง สามจะเป็นชั้นที่อยู่ระดับต้นไม้ระดับยอดไม้นะฮะแต่ว่าพอเป็นชั้น สี่ ห้า หก ก็จะเป็นชั้นที่อยู่เหนือยอดไม้ขึ้นมาแล้วก็เดินได้รอบดูวิวได้รอบ ที่เห็นอยู่นี้คือสลิงที่ใช้ในการชักรอก ส่งของส่งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาข้างบน เห็นแล้วก็นึกถึง zipline นะฮะ zipline ขาลงขี้เกียจเดินลงโหนลงได้ไหม เขาก็มีซ่อมแซมมีทำใหม่อยู่เรื่อยๆเห็นไหม ถึงขนาดมี มีโต๊ะ ทำงานซ่อม สวยมากอ่ะสวยแบบสวยหลายทางเลยแล้วเขาก็พยายามทำนะเนี่ยเออมีทางไม้ทางปูอิฐนะครับ พยายามบูรณะเรื่อยๆนะ ไม้มันก็ดีโอ้ อ๋อทางลง จริงๆมันไม่ใช่ทางลงนะครับมันก็คือมันก็เป็นทางนั่นแหละจะเดินขึ้นเดินลงก็ได้หมด ใครที่มาที่นี่ครั้งแรกน่าจะงงๆเหมือนผมนะครับคือมันมีทางแยกแล้วมันก็กว้างมากเราก็จะจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าถ้าเดินไปทางนี้มันจะไปทางไหนยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าหลักๆก็คือเดินขึ้นครับเดินหาบันไดขึ้นไปเรื่อยๆให้ถึงสักประมาณชั้นห้าชั้นหกแล้วก็เดินวนชมวิวแล้วก็เดินจะกลับก็เดินลงแค่นั้นเอง มีลิงด้วย ฉันเกลียดลิง ระวังมันกัดนะเว้ยเฮ้ย
จะต่อยกับมันอยู่เมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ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 ้ยฉันเกลียดลิง ฉันไปดีกว่า โอ้เฮ้ย work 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 เฮ้ย work สวยปะล่ะ รอบนี้เกมไม่กลัวมากใช่ไหม ถ้าจะโอเคละ
เอาไงจะขึ้นอีกไหมพี่หรือว่าจะพอแค่นี้
นี่ไงเขาไปแล้วเว้ยเขาไปแล้วเว้ย
ไปเว้ย ขึ้นแล้วเว้ยไป
เขาไปเว้ย
เจอกันข้างล่างนะ
<laughs> เฮ้ยไปดิ นายสู้เราก็ต้องสู้เด้
ไปขึ้นชั้นหก
เฮ้ยมันนับเลขแล้วอ่ะ <laughs> มันนับเลข สามสิบสี่สามสิบห้า สามสิบหก
ห้าสาม โอ้ยไม่ไหวแล้ว ได้ห้าสาม
สามสิบแปดสามสิบเก้า
สี่ ทำไมพี่ได้สามสิบผมได้ห้าสิบอ่ะ
พี่ขุนแกล้ง
เอาแล้วผมถึงไหนเนี่ย
นับใหม่นับใหม่
ง่ายง่าย
แล้วมันขึ้นทางไหนอ่ะ ทางนู้นเหรอมั้งหรือเปล่า ต้องอย่างนี้ดิ โห ถ้าไม่ขึ้นมาตรงนี้ ไม่ได้อ่ะ มันต้องได้แล้วแหละ ถึงจุดที่เกมบอกว่า เนี่ยแหละพี่ขุน <laughs> เนี่ยแหละ เรากลัวทางไม้อะไรแบบนี้นะฮะ ฮึบ พักตรงนี้ก่อนนี่อ่าลึกเห็นไหม
อืม แต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
<laughs> เขามองเขามองลงไปนี่ไง ซอกระหว่างเนี้ย <laughs> เขาก็จะแบบ แม่ น่ากลัวนิดๆอะไรอย่างนี้ อื้อหือ
ตรงนั้นมีอะไร
คือคือไม่มีคือจะไม่ไปแล้ว
ไม่มีกูจะกลับแล้วนะ
<laughs>
มีอะไรตรงนั้นอ่ะ
มีวิว เดินมาได้
มันมีอะไรต่อไปต่อต่อ
ไม่ตอบด้วย <laughs> อ๋อมันวนรอบเขาแล้วทางขึ้นอ่ะ ไม่มี
มันเดินตรงไปทางนู้น
อ๋อครับผม โอเค โอ้โหมองลง มองลงก็
อุ้ย
โอ้ย <laughs> ตรงนี้สุดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ่าเชิญครับเชิญ เกม เกม
โอ้ย
เกม
แต่จริงนะยังโอเคกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วแบบ
อะไรเหรอ
รอบที่แล้วแบบอย่างนี้เลย
โอเค
เดินสิเดิน
ใจเย็นครับ
อันนี้คนนึง
เย
นี่คน็
น
นี่รอบที่แล้วเกมเดินอย่างนี้เลย
ใจเย็น
อ๋อ
ไป
โอเค โอเค เนื่องจากทางมันเป็นไม้แล้วคือคือจริงๆมันไม่มีอะไรให้พลาดไงคือเขาแบบเขาตีไม้แบบเฉียงเนี่ยเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะ รับไอ้ตัวพื้นตรงเนี้ยเอาวิ่งเอาเฮ้ยอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิ ถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวแหละ
น่ากลัวแหละถ้าคนกลัวความสูงก็ถือว่าน่ากลัวนะ
เออ ถ้าคนกลัวความสูงก็กลัวแหละ เอาจริงๆตรงนี้ ตรงเนี้ยมันเหลืออันนี้อันเดียวนะเนี่ย
อืมนั่นแหละ
อันเนี้ยอันเนี้ยมันโบแต่ก็ยัง มีอะไรให้เกาะหน่อยนึง เกมมันเอาอ่ะ
ได้อยู่ไหน
อืม
ดูคนนู้นก่อน
อืม มาแล้วมาแล้วเขามาแล้ว
จริงๆคุณเกมจ้องจะกลับตั้งแต่ชั้นห้าแล้วนะฮะ จะไม่ขึ้นชั้นหกด้วยซ้ำ แต่ว่าคุณแชมป์ของเราเดินนำขึ้นมาก่อน ส่วนตัวผมอยากขึ้นนะ อยากขึ้นให้ถึงชั้นบนสุดเลยนะครับ คืออยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เราเจอเราเจอทางขึ้นชั้นเจ็ดแล้วนะครับนี่ ชั้นเจ็ด <laughs> มีคนมีคนยืนมอง <laughs> นับนับไหมนับไหมพี่ขุนไปก่อนดีกว่า
ไปเลยพี่
ไปแล้วนะ
เอ็ด สอง สาม สี่ เรียบร้อยเรียบร้อย ฝากรับเลย
มีป้ายนะครับว่าชั้นเจ็ด สำหรับคำถามที่ว่าชั้นเจ็ดมีอะไรนะครับคำตอบก็คือเป็นป่าแบบนี้เลย ไม่มีอะไรเลยนะมีทางเดินครับมีทางเดินที่เป็นทางเดินธรรมชาติก็คือไม่มีการเรียงไม้ไม่มีการปูอิฐใดๆทั้งสิ้นเป็นทางเดินแบบนี้ครับมันคือด้านบนของภูเขาอย่างที่บอก มันไม่มีอะไรเลยจริงๆแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเราก็เลยเดินไปจนสุดทางครับ และนี่คือสิ่งที่เราเจอ เจอวิวไงล่ะเหมือนจะสุดแล้วครับสุดแล้วสุดแค่นี้
มันน่าจะวน
ไม่ไม่วนครับสุดเลย สุดเลยสุดชั้นเจ็ดนะครับของ ภูทอกผมไม่รู้อ่ะเหมือนเหมือนผมเคยเห็นว่ามันจะมีแบบ
สุดแล้วเหรอ
ศาลงศาลามันไปต่อไม่ได้แล้ว สุดจริงเออ
เนี่ยสิ่งที่เขาอยากให้เราเห็น
อ๋อ เออใช่ตรงนั้นขึ้นได้เหมือนกัน
นี่แต่ดูตรงนี้มันมีอะไรสักอย่าง เออใช่ทำไมเราไม่เจอนั้นน่ะ เราไม่ผ่านอันนั้นเลยอ่ะ
น่าจะอยู่ชั้นสี่นะ
เหมือนเคยดูรีวิวมามันมันมีคนไปตรงนั้นอ่ะ
มันมันกว้างเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
กว้างมาก
เหมือนเขาวงกตจริงด้วย พวกเราชมวิวอยู่ณจุดสิ้นสุดทางเดินของภูทอกที่ชั้นเจ็ดตรงนี้อยู่พักหนึ่งนะฮะก่อนจะตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะเดินกลับลงไปให้ผ่านศาลาที่เราเห็นทางด้านล่างเราอยากรู้ว่ามันคืออะไรแล้วคุณเกมก็อยากจะบินโดรนตรงนั้นด้วย โอเคครับเรากลับกันดีกว่านะ เขาบอกว่าชั้นเจ็ดเนี่ย หลายคนขึ้นมาแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่เห็นต้องขึ้นมาประมาณนั้นนะฮะแต่บางคนก็บอกว่า เป็นที่อยู่ของรุกขเทวดาตามต้นไม้นี่แหละ นะต้องเป็นคนมีบุญเท่านั้นถึงจะได้มาเห็นอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้นะ แต่ผมว่าก็ ก็อย่างที่เห็นอะ <laughs> ก็คือทางเดินประมาณนี้นะครับ เดินผ่านป่าไผ่เหมือนเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติเลยว่ะ ประมาณนี้ โอเค เราผู้ไปถึงชั้นเจ็ดแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะแล้วเราจะไปทางไหนต่อ
ซ้ายพี่ซ้าย
ทางทางนู้นนะโอเคครับ
แล้วก็ลงบันไดตรงนี้เลย
โอเคครับ บันไดอย่างไงอ่ะ โอ้โหบันได <laughs> แล้วอย่างนี้กลัวปะ จริงเหรอ
แต่แบบ แค่แค่กลัวก้าวพลาดเฉยๆ
เออกลัวก้าวพลาดใช่
ใช่ใช่ใช่ มีบันไดเลื่อนไหม
<laughs> มันไม่เลื่อนหรอกมันนิ่งเลย
เราต้องเลื่อนลงไป
เออเราต้องเลื่อนเอง
ค่อยๆเอออย่าอย่าพลาดนะพลาดไปหมดเลย
<laughs> นี่ไงทางไปพุทธวิหาร
เออนี่ไง
นี่ นี่ครับ ยา สวย สวยเหมือนกัน ใช่ใช่ แชมป์พูดถูกครับ เหมือน เหมือนมาเล่นเขาวงกตเลย หาทาง หาทางเดินอยู่ ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนนะ โอ้โห นู่นนู่นนู่น ระวังลื่นนะพี่บุญลื่นไปแล้ว นี่ครับ วิหาร ไม่ใช่ พุทธ พุทธวิหารใช่ไหม ตรงนี้มีป้ายแต่ว่าตัวหนังสือไม่มีแล้ว ตัวหนังสือหมดแล้วนะฮะ โอเค เข้าไปดูกัน พุทธวิหารก็จะเป็นศาลาที่สร้างต่อออกมาจากภูเขาหินรูปร่างแปลกตานะครับ จุดเด่นคือเขายื่นออกมาจากภูทอก คือยื่นออกมาจากภูเขาลูกที่เราเดินนะ ทำให้เราสามารถที่จะมองดูวิวกลับไปได้ แล้วก็ดูวิวรอบๆได้ สวยงามมาก เราก็นั่งพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่ง ครู่ใหญ่ๆเลย คุณเกมก็บินโดรนเก็บ footage ไปเรื่อย พอได้ที่แล้วสมควรแก่เวลาแล้วเราก็เดินลง ภูทอกก็จะประมาณนี้ครับ ผมมี footage ตอนเดินลงนิดนึงที่รู้สึกว่าเออวิวมันสวยดีสวยมาก ก็อยากจะให้ดูกันก็คือตรงนี้นะฮะ คือเดินขึ้นกับเดินลงเราเดินกันคนละทาง อย่างที่บอกว่าที่นี่คล้ายๆ คล้ายๆจะเป็นเขาวงกตเล็กๆ ใครมาครั้งแรกก็อาจจะงงหน่อยๆ ตรงนี้ผมเดาว่าจะเป็น ทางแยกแรกนะครับ แยกแรกที่เราเลือกระหว่างซ้ายกับขวา แล้วเราเลือกไปทางซ้าย เราไปเจอลักษณะที่คล้ายๆเป็นถ้ำ คล้ายๆเป็นอุโมงค์หิน แต่ว่าถ้าเรามาทางขวาเราจะได้เจอแบบนี้ครับ มันคือบันไดที่มีวิวเป็นวิวหน้าผา แล้วก็มองออกไปได้ ไกลมากๆ สวยมากๆ แต่ว่ามันก็เสียวมากๆนะ เพราะบันไดมันชันมากนะครับ ผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากที่มาในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาหน้าฝนที่ทุกอย่างมันเขียวแบบนี้ ผมชอบสีเขียวนะ ผมไม่ชอบ เอ่อ วิวแบบสีน้ำตาลน้ำตาลแห้งๆ ถึงแม้หน้าฝนฝนมันจะตกแล้วมันจะแบบเฉอะแฉะหน่อยก็ตาม แต่ว่าผมชอบแบบนี้ ก็เลือกเอาครับ ถ้าอยากเห็นเขียวๆก็มาช่วงกันยาตุลา แต่ว่าถ้าไม่ชอบให้มันเฉอะแฉะ ก็อาจจะเป็นช่วงปลายพฤศจิกาเป็นต้นไปนะ พฤศจิกาธันวา แต่ช่วงนั้นก็อาจจะหนาวหน่อย บ่ายสามสี่สิบหกนะครับ ลงมาถึง ด้านล่าง ตรงนี้ตรงที่กดนาฬิกานะ น่าจะประมาณนี้ ไปกลับ ขึ้นไปลงมา ก็ประมาณสามโลกว่าๆ ถ้าถ้านับถึงลานจอดรถ จากลานจอดรถเดินขึ้นถึงชั้นเจ็ด แล้วเดินลง ก็น่าจะประมาณสี่กิโลนะครับ
ใช่เขาขัดตะไคร่ให้เออตรงแดงๆนี่คือไม่ลื่นนะ เขาขัดให้นะครับ
อ่ะคลิปนี้สั้นนิดนึงนะครับภูทอกก็คงจะประมาณนี้สรุปเดินประมาณสี่กิโลนะเดินจากลานจอดรถเดินขึ้นชั้นเจ็ดแล้วก็เดินกลับลงมาเนี่ยระยะทางประมาณสี่กิโลใช้เวลาเดินประมาณสองชั่วโมงถ้าใครดูคลิปนี้เพื่อหาข้อมูลของภูทอกก็คือจบแค่นี้นะครับปิดคลิปได้แต่ทีนี้ฟุตเทจมันยังเหลือผมเลยคิดว่าเรามาคุยกันในเรื่องราวของช่องไปไหนมาบ้างกันสักนิดนึงดีกว่านะฮะ ช่วงนี้ผมสนุกมากกับการออกทริปกับเจ้าพวกเนี้ยพวกเกมน้องปาล์มน้องแก้ม ก็ถ้าจังหวะเหมาะๆเวลามันลงตัวก็คงจะได้ไปด้วยกันอีกแต่ใจผมเนี่ยอยากชวนไปเดินป่าบ้างเพราะช่วงนี้เนี่ยช่วงเนี่ยตุลาเนี่ยนะครับเปิดหลายที่เลยภูกระดึงก็เปิดแล้วเขาสันหนอกวัวก็เปิดแล้วแต่เขาสันหนอกวัวน่าจะเต็มแล้วนะน่าจะเต็มตั้งแต่กันยานะครับ เออก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้อยากชวนไปเดินป่าบ้างที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนอกจากนี้ที่อยากทำก็คือรถทริป คือไปออกทริปช่วงฤดูหนาวไปมันหลายๆวันหลายๆที่หน่อยเหมือนที่เคยไปกับน้องมนน่ะทริปนั้นสนุกมากนะแต่ว่ามนก็คงคงไม่ได้ไปด้วยกันแล้วล่ะเพราะว่าน้องทำงานแล้วให้ลางานทีละห้าวันหกวันก็คงไม่ไหวน้องมันคงไม่เอาด้วยนะ ก็คงเหลือพวกนี้แหละครับพวกยูทูบเบอร์ด้วยกันเนี่ยแล้วผมก็กำลังคิดว่าปีนี้จะไป ทุ่งดอกบัวตองดีไหมวะคือคือทุ่งดอกบัวตองมันเหมือนเป็น งาน meeting ยูทูบเบอร์ <laughs> ประมาณนั้นคือยูทูบเบอร์ไม่ใช่เฉพาะแค่สายมอเตอร์ไซค์นะครับแต่เป็นช่องท่องเที่ยวส่วนใหญ่อะเขาจะไป อีทุ่งดอกบัวตองเนี่ยเพราะมันบานอยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็คือคุณต้องไปช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาเดียวที่มันจะบานในรอบปี ทุกคนก็ไปเวลานี้มันก็จะไปเจอกันคุณก็จะได้เจอยูทูบเบอร์เยอะแยะมากมายถ้าคุณไปทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอตอนช่วงที่มันบาน แต่ผมไปมาสองรอบแล้วแล้วก็ปัญหาของงานแบบนี้ก็คือ ที่พักมันจะเต็มมันจะหายากคนมันจะเยอะมากนะฮะผมก็เลยคิดอยู่ว่าปีนี้จะไปดีหรือเปล่าก็ก็ยังไม่มีข้อสรุปนะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆช่วงนั้นอาจจะหนีเข้าป่าไปเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าในป่าน่าจะคนน้อย อีกเรื่องนึงที่ตั้งใจไว้ภายในปีนี้ผมตั้งใจไว้ว่าจะไปอุดหนุนกาแฟน้องปาล์มให้ได้นะน้องปาล์มเขาเปิดร้านกาแฟนะครับอยู่เชียงใหม่ก็คงต้องมีเชียงใหม่สักทริปนึงอ่ะอาจจะเป็นเชียงใหม่โรดทริปเลยก็ได้ไปแล้วก็ วนๆแถวนั้นสักอาทิตย์นึงแล้วค่อยไล่ลงเที่ยวลงจากเชียงใหม่ไล่ลงไปถึงกรุงเทพกลับบ้าน ประมาณนี้นะครับแผนผมมันคงไม่ละเอียดมากเพราะว่าวางแผนละเอียดทีไร มันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะเหมือนเวลาเรานัด ออกทริปล่วงหน้านานๆส่วนมากก็ล่มก็เลยจะเป็นปุ๊บปั๊บทัวร์ซะเป็นส่วนใหญ่ นัดวันนี้ไปมะรืนนี้อะไรเงี้ยอันเนี้ยจะไม่ล่ม เราขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้าที่พักเรือนคุณหลวง แล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกินหมูกระทะกันก่อนที่จะกลับมาพักผ่อน คลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปบึงกาฬคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระ แล้วก็ถ้ำนาคา เดินป่าอีกแล้ว <laughs> คลิปนี้สั้นหน่อยแต่คลิปหน้าน่าจะยาวหน่อยนะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำนาคาสวยมาก ส่วนน้ำตกถ้ำพระเนี่ยเขามีสไลเดอร์ธรรมชาติ ที่มันก็สวยมาก แต่ก็โหดมากด้วย อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็คงจะต้องติดตามชมในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ